พ่อพงษ์จะพามาดูผลงานในการถอนหญ้าของพ่อพงษ์ในวันนี้นะครับ ช่วงวันหยุดยาวติดต่อกันสามวันนะครับ ก็ทำความสะอาด บริเวณสวนหลังบ้าน ข้างบ้านแล้วก็หน้าบ้านครับ นี่นะ เมื่อวันก่อนให้ดูบริเวณนี้นะครับ เป็นทางเดินเลาะชมสวนเนี่ยครับ วันก่อนนะครับ พาเดินดูไปจนถึงหลังบ้านนะครับ ส่วนเมื่อวานนี้ก็พาดูหน้าบ้านไปแล้ว คราวนี้เราจะไปดูฝั่งรั้วทางนู้นนะครับ นี่นะ เราก็จะเดินเข้ามา บริเวณ สวนครัวหลังบ้าน อันนี้จะเป็นสวนครัวสารพัดอย่างเลย นะครับ เรามาหาเก็บ นะครับ อยู่หลังบ้านเนี่ยนะครับ กะเพรา เนี่ยครับ นี่อันนี้เป็นบัวดินนะครับ เนี่ยบัวดินยาวเลย นี่ก็ต้นทุเรียนครับ ปลูกไว้ ที่คลุมอยู่นี่ก็คือ ตอเห็ดนะครับ ได้ใส่เชื้อไปแล้ว เดี๋ยวมาดู ผมคลุมไว้เนี่ยเนี่ยเชื้อเห็ดเดินขาวโพลนเลย เนี่ยเป็นเห็ดบดครับตอเนี้ย แล้วก็มีเห็ดขอนขาว คลุมผ้าไว้อยู่ นะครับ บริเวณนี้ก็จะเป็นต้นผักหวานป่าเห็นไหม นี่ครับ ผักหวานป่านั่นต้นทุเรียน นี่ครับ คลุมไว้นี่ก็คือตอเห็ดทั้งนั้นเลย นี่ครับ วันนี้พ่อพงก็ถอนหญ้า บริเวณนี้นะครับ เลาะกำแพง ฝั่งขวามือนะครับ นี่ อันนี้เป็นซุ้มมันเบอรี่นะท่านผู้ชม ซุ้มหม่อนหรือซุ้มมันเบอรี่นี่ครับ เดี๋ยวก็จะแต่งกิ่งทีนี้ครับ เพราะว่าช่วงหน้าฝนเนี่ยเราจะไม่แต่งกิ่งไม่โน้มกิ่งให้มันติดผล เพราะว่า ผลจะไม่ อร่อยนะครับ ช่วงฤดูฝนเนี่ยมันเบอรี่จะรสชาติไม่ดี ฉะนั้นเราต้องให้ติดผล ในช่วงหน้าแล้งนะ ครับฉะนั้น หลังจากที่หมดฝนแล้วเนี่ยเราก็จะเริ่มทำการแต่งกิ่งครับ เพื่อว่าจะให้มันเบอรี่ติดผลครับ นี่ครับ ข้างกำแพงรั้วก็จะมี ของกินยี่หร่า อีลอก บัวดิน ดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับครับ แล้วก็หัวทูนนี่ วันนี้ก็ถอนหญ้าบริเวณนี้แหละนะครับ นี่ครับ ต้นอีลอกมีต้นเล็กต้นน้อย แล้วก็ผสมด้วยบัวดินนะครับ เนี่ยบัวดินบานแล้วก็จะสวย แล้วก็มีอีลอกหางควายนะครับ อีลอกใหญ่ เนี่ยฝั่งนี้จะเป็นอีลอกใหญ่ ฝั่งข้างกำแพงจะเป็นอีลอกเล็กนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นอีลอกใหญ่ลำใหญ่สูงครับ ท่วมหัวยาวเป็นสองเมตรนั่นแหละ แล้วก็ต้นเพกานะครับนี่ แล้วก็ผักหวานป่า อันนี้ผักหวานป่านะ ที่ผ่านมานะลืมให้ดูเนี่ยผักหวานป่า ครับเนี่ยเนี่ยเป็นผักหวานป่า แล้วก็ต้นเพกา หรือว่าหมากลิ้นฟ้าแหละครับ ทางนี้ก็จะเป็นผักอีน้อยนางเหนครับ มีแต่ของกินนะครับ ตรงนี้นี่จะเป็นดอกกระเจียวป่านะครับเนี่ยกระเจียวป่าผสมกับอีลอก นี่ผักหวานป่าครับ นี่เป็นดอกกระเจียวป่าบริเวณนี้ครับ กระเจียวป่า อันนี้บุกต้นบุกครับ นี่นะครับ มันเบอรี่ดำออสตุรกีอันนั้นก็ต้นเพกาเพกานี่ตอนนี้ก็จะทำเป็น ค้างปลูกบวบนะครับปลูกบวบใส่กำลังลามขึ้นข้างบนเลย นะครับ นี่นะ อีลอกเห็นไหมครับ อันนี้เป็นอีลอกเล็กนะครับต้นระดับเอวเรานี่แหละครับ อยู่ในกระถางนี่ก็จะเป็น กระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งครับอยู่ในกระถางเนี่ยนะครับดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งนะ ส่วนตรงนี้นี่ก็ จะ มียะนางด้วยนะครับใบยะนางแล้วก็มีผักหวานป่า แล้วก็มีน้อยนา มันเบอรี่พันธุ์ดำออสตุรกี ครับ นี่ครับ ต้นผักหวานป่าแล้วก็จะ ตามพื้นก็จะมีบัวดินนะนี่ครับบัวดินหวานเพื่อความสวยงามเวลามันเกิดสีนู้นสีนี้เวลาบานเนี่ยจะสวยครับ อันนี้เป็นกระชายครับ กระชาย เอาไว้ทำน้ำยาขนมจีน เดี๋ยวดูนะครับ อันนี้ปลูกปีนี้นะ เนี่ยผมเอาเมล็ดมาหว่านไว้เป็นแถวเห็นไหมครับเนี่ย เป็นแถวนะเมล็ดดอกบัวดินนะครับนี่ที่เห็นขึ้นเป็นแถวเดี๋ยวครับเนี่ย เห็นไหม ยาวเลยนู่นครับ อันนี้คือบัวดิน ถ้าเป็นดอกแล้วจะสวยงามมากนะครับแปลงนี้คือแปลงบัวดิน สีเหลืองขมิ้นครับ แล้วก็มีสีชมพูสีขาว สีเหลืองอ่อนเนี่ยอันนี้แปลงใหญ่เลยนะ ตรงนี้นี่จะเป็นเมล็ดที่ปลูกปีนี้ครับเนี่ยที่เป็นแถวเดียวครับส่วนอันนี้ก็หลายปีแล้วผสมผสานกัน อ่าเป็นดอกแล้วนะครับ ตรงค้างตรงนี้เราก็จะ ปลูกอันนี้สลิดนะครับหรือว่าหมักขิก หรือว่าดอกขจรนะครับแล้วแต่คนในพื้นที่แต่ละที่จะเรียกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นฮกหลง นี่นะท่านผู้ชม นี่มีแตนด้วยดู นี่นี่แตน มันต่อยผม <laughs> หลังแตน ครับ นี่ก็ถอนหญ้าให้แล้วนะครับ บัวดินนะนี่เมล็ดก็มีนะเมล็ดดำๆหว่านไว้เนี่ยเดี๋ยวมันก็เกิดครับ แล้วก็จะมีบวบนะปลูกบวบ กำลังปลูกครับ ปลูกบวบ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ขจรหรือหมากขิกครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็น ดอกสีชมพูเห็นไหมนี่สวยเลยครับ นี่ บัวดินนะครับ จะเป็นบัวดิน แปลงบัวดินแปลงใหญ่เลยอันนี้ก็เป็นสลิดกับบวบ ดูมะละกอต้นนี้ อันนี้ถุงเงินถุงทองครับ นี่นะครับวันนี้นี่ก็จัดการ นี่แหละครับบริเวณนี้ฝั่งทางขวามือ นะครับ ฝั่งทางขวามือ นี่ เมื่อวานนี้นะครับอยู่ข้างนอกหน้าบ้านนะ นี่ เมื่อวานนี้จัดการ ข้างหน้าบ้านนะครับ วันนี้จัดการ ฝั่งขวามือนะเวลาเราหันหน้าไปทางนี้ อ่า อันนี้ก็จะอยู่ฝั่งขวามือเรากำแพงส่วนฝั่งที่ผม พาดูตั้งแต่ เมื่อวันเสาร์นะครับก็ จะอยู่ฝั่งซ้ายมือ ที่พาเดินชมครับ ก็นี่ครับ รอชมความสวยงามนะครับปีหน้านี่ยิ่งจะสวยมากเพราะว่า บัวดินตรงนี้เนี่ยจะเยอะมากครับที่บ้านผมครับทำเป็นแปลงเลย ผสมคละสีสีชมพูสีเหลืองขมิ้นสีเหลืองอ่อน สีขาว ครับวันนี้ก็ได้จัดการ ทำความสะอาดแล้วก็ ถอนหญ้านะครับให้กับ บริเวณริมรั้วข้างบ้านผมฝั่งทางขวามือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับความสวยงาม ให้ดูเลยครับนี่ บัวดินนะครับนี่ ตามรอยบัวดินนะครับเห็นไหม ปลูกไปจนสุดเลย เนี่ย อันนี้ก็จะอยู่ด้านหลังบ้าน นี่ครับ ของกินทั้งนั้นนะครับต้นสลิดเห็นไหมบวบ มีแต่ของกิน